โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มากันในระบบแผนการเล่นใหม่ฮะ 4-4-2 ฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองแผนการเล่นนี้นะ ว่ามันเล่นยังไง ก็เหตุผลที่ผมมาลองนะ คือผมได้ไอ้เปรตสองตัวเนี่ย แล้วเป็นมาจากทีมดอร์ทมุนด์เหมือนกันด้วยนะ เนี่ย ซึ่งผมก็เลยจะมาลองแผน 4-4-2 นะฮะ ก็ปกติผมจะขึ้นเกมจากทางปีกนะ แบบนี้มันไม่ปีกมันก็เล่นยากนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไง อาจจะต้องแบบใช้การต่อบอลจากกองกลางมาก็ได้นะ คนที่ใช้แผนนี้อยู่ก็ช่วยแนะนำบอกผมทีฮะว่ามันต้องขึ้นเกมยังไงทำยังไง ก็เดี๋ยวก็จะไปดูกันในเกมเลยนะ ว่าการเล่นแผน 4-4-2 ผมจะเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เป็นไม่กี่ครั้งนะที่ผมใช้แผน 4-4-2 เนี่ย แต่ครั้งนี้ผมจะมาใช้แบบเป็นแผนหลักในการเล่นของผมเลย ก็เท่าที่ดูผมมา คนที่ดูผมมานะ ผมก็ใช้แค่ 4-3-3 นะ แล้วก็ไอ้ 4-2-4 ประมาณนั้นแค่ 2 แผน แต่ครั้งเนี้ยผมจะมาลองเปิดใจให้ 4-4-2 บ้าง ซาก้าขายออกแล้ว มาก็ที่ผมขายซาก้าไปเพราะผมต้องการเงินนะ เงินเท่านั้น มา line up ของเราก็ 4-4-2 อะ ส่วนเขาก็ 4-2 เอ้ย 4-3-1-2 เห็นเขาบอกเป็นแผน meta ด้วย แผน 4-3-1-2 เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยลองใช้นะ มาเดี๋ยวก่อนโอ้โหถ้าขึ้นเกมจากทางปีกผมก็จะขึ้นอย่างนี้เป็นหลักนะ เอ้ย เราช่อง โอ้โห ช่องเบลเลอร์โดนบล็อกไว้ก็ได้ก่อนนะเนเวสโห น่าเกลียด น่าเกลียดมาก คอร์สคาโตน่าหมูไม่ได้ฮะ มา ยูเซโบไอแผนนี้ผมว่าการควบคุมหลังมันก็น่าจะเหมือนกันแหละคาโตน่า power shot ไป ตุงตาข่ายปั๊บสวยนำไปก่อน 1-0 นะผมว่าไอแผนนี้หลังผมกับกลางมันก็ไม่ค่อยหลุดนะ ใช่ คือถ้าเป็นไอแผน 4-3 เนี่ย มันต่อบอลไปมาแล้วมันจะหลุดแบบหลุดเร็วมาก แต่แผนเนี้ยมันยังไม่ค่อยหลุดเร็วไปฮะบาเทน เราคันตัวหน้า หาช่องโหแม่นเกิน เสียบอย่างแม่นอะ เอาแล้วเบิ้ล ส่งไม่น้ำหนักฮะ อันนี้ความผิดผม ฮะ เคซ่าเอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ หลังเติมเร็วฮะ ยังไง ยังไม่ได้ฮะแล้วเทนรับบอลมา ส่งขึ้นหน้าฮะบาเทน ส่งผิดตัวแต่กลายเป็นดีฮะ มา ได้ไหมไม่ได้ฮะขาเขายาวกว่า แต่ของเราไอ้นั่นยาวกว่านะ มาเข้าเรื่องเกมกันดีกว่าฮะอย่าไปเรื่องมั่วสุมกันเลยฮะ บาเทนฮะ โหสับไม่ผ่านเทนฮะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปฮะด้วยสกอร์นำ 1-0 ฮะ มาเริ่มครึ่งหลังมา ก็ใครที่ติดตามรอดู SM Manager เดี๋ยวก็จะลงให้นะวันพุธ โอ้โหโอ้โหโล่งเกิน มายังได้อยู่ จริงๆนะคือผมไม่รู้ผมจะขึ้นเกมยังไงเลยเนี่ยคือแบบปีกมันไม่มีอ่ะ บาเทน อาศัยความสามารถเฉพาะตัวแต่โดนเซฟไปได้ก่อนนะ เอาออกทางปีกครับเอ้ยไม่ใช่ปีกอันนี้มันกลางเติม คอร์ส เบาไปฮะ เออจริงนะผมว่ามันขึ้นเกมค่อนข้างยากนะสำหรับผมอะเพราะผมเป็นแบบพวกพึ่งปีกอะ แบบปีกสองข้างไม่มีแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ดูเชิง เอาเลขฝ่ายยังได้อยู่อะ ไลก็ ส่งคืนหลังฮะ เข้าไม่ทันอะ เฮ้ยเราช่องอภิมหาโคตรใหญ่ อะ ยังได้อยู่ฮะ เนี่ยคือแบบมันไม่มีตัวส่งเลยเว้ยทุกคน อ้าวแล้วหลุด ถ้าเป็น 43อะ เราก็ติดเซฟอะ เดี๋ยวว่าคาโตน่า สวยอะ จริงๆผมว่าน่าจะรีบยิงนะไม่น่ารอให้มันมาขนาดนี้ ดีที่บอลมันเข้าทางเราอะไปกระชอนโดนขัดเอ้ยไปกระชอนโดนฟาประเทศพอดี อ๋ออย่าบอกนะว่าออก นั่นละท่านผู้ชม คือตั้งแต่ที่เล่นแผนนี้มานะ คือมันอาจจะต้องพึ่งกองหน้าแบบทำชิ่งระหว่างกองหน้ากัน อ๋อ ส่วนไอ้กลางเนี่ยบางทีมันก็จะมาเติมอะไรอย่างนี้ เปิดได้ดีมากครับเดี๋ยวไปดูเกมถัดไปกันเลย มาเกมที่2ฮะพบกับปัญหาไอ้นี่เหมือนเดิมฮะขาดปีก ซึ่งเราก็ต้องปรับตัวนะฮะแล้วก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้ เอ้ยแผนนี้น่าใช้เหมือนกันเนี่ย 4-3-2-1 ป่ะ 4-3-2-1 หรือ 4-3-2-3 ด้วย ดูเหมือนว่าจะมีปีกนะไอแผนที่เราเจอเนี่ย แต่เราไม่ปีกกันดิ ต้องสร้างปีกขึ้นมาเอง สังเกตนะคือไอแผนเนี้ยคาโตน่ามันจะ คอยเติมเข้าไปตลอด หรือมันเป็นทุกแผนก็ไม่รู้ แต่คือแผนนี้คาโตน่ามันเติมตลอดเลย รับง่ายๆฮะมาม่าดาวิชี มูกิเลเก้ฮะกาก้า เรามา ใจเย็นนะเขามีซัก ตอกทีก็น่าจะหายนะ เทนเดี๋ยวก่อน ปีกกูนาย โห แล้วลูดิเกอร์เขาเข้าบอลพวดนะ เดี๋ยวก่อน บอลสั้นเราสู้เขาไม่ได้เลยเอาช่องเอาโอ้จ่ายผิดตัว เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นนะช่องคันโตน่าเนี่ย คือผมจะจ่ายให้คันโตน่าตะกี้ แต่คือมันไปจ่ายผิดตัว โหหน้าเขาตอกเลยอ่ะ เอามาตอกโดยเฉพาะหรือเปล่า เสียวมากเสียวมาก โกเราเซฟไปได้ก่อนนะ อิซาก ยังอยู่ฮะริวาโดฮะเตะทิ้งเตะขว้างไปก่อนนะสมอลลิงฮะพี่ยิมเรา มาปีกหายเอ้ยไม่ใช่หายมันไม่ปีกอยู่แล้ว เอา แทงไม่ผ่านนะ ตอเลส อิซาก แล้วมั่งหลุดเลย ไม่ทันฮะ อันนี้บอกเลยไม่ทัน โดนตอเลสขึ้นนำไปก่อนนะ เอาตรงๆเราก็คุมกองหลังไม่ดีกว่าตะกี้เอา เขาออก สวยเลยครับ เสมอบอท เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะในการปรับตัวเองมาใช้แผน 4-4-2 นะ ซึ่งแบบมันไม่ work ผมว่ามันไม่ work กับผมอะมันไม่ work จริงๆคือเวลาที่กองหน้าเอาได้บอลใช่ป่ะคือปีกอะ ปกติปีกจะอยู่ตรงนี้แล้วคาโตน่าจะอยู่ด้านบนแต่คือมันมีแค่ คาโตน่ากับฟันบาเทน คือถ้าจะให้แบบทำชิ่งกันมันก็ยังไงยังไงอยู่อะ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้ปีก มา เชื่อมเกมนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปต่อไป SM Manager นะ